มาถึงเรื่องอุทกภัยในตัวเมืองจังหวัดน่านกันบ้างว่าเป็นยังไงมีข่าวก็บอกล่าสุดว่าบางจุดยังมีน้ำท่วมสูงอยู่เลยครับพี่น้องครับไปติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดน่านกันบ้างน้ำท่วมเมืองน่านยังคงวิกฤตนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าแม่น้ำนั้นน้ำจะเริ่มลดลงแล้วแต่ว่าลดลงอย่างช้าๆบ้านเรือนอาคารร้านค้าต่างๆยังคงจมน้ำอยู่นะครับโดยบางจุดนั้นน้ำยังท่วมสูงอยู่เกือบสองเมตรเลยทีเดียวถนนที่มุ่งหน้าเข้าเขตเศรษฐกิจตัวเมืองน่านก็ยังมีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรครับตลอดแนวถนนยาวหลายกิโลเมตรชาวบ้านก็ต้องใช้เรือสัญจรได้เพียงอย่างเดียวแล้วครับและจากภาพมุมสูงนั้นก็จะเห็นว่าตัวเมืองน่านในตอนนี้ในรัศมีเกือบสิบกิโลเมตรจากริมน้ำน่านยังคงจมบาดาลอยู่ครับพี่น้องซึ่งจมมาแล้วสี่วันรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หลายร้อยคันยังคงเป็นไงจมน้ำกันอยู่เลยครับส่วนชาวบ้านชาวช่องก็ยิ่งเดือดร้อนกันหนักเลยทีเดียวเพราะว่าเสบียงที่ตุนเอาไว้เริ่มหมดแล้วและการช่วยเหลือบางพื้นที่ก็ยังเข้าไปไม่ถึงในส่วนของเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานก็กำลังพยายามนำอาหารและน้ำดื่มเข้าไปแจกจ่ายแล้วครับและก็ช่วยนำกลุ่มเปราะบางทั้งคนแก่และก็คนป่วยต่างๆออกมาแต่ก็เป็นไปอย่างยากลำบากเลยทีเดียวเพราะว่าบางจุดน้ำยังไหลเชี่ยวยังไงก็ตามแต่นะครับขอให้อดทนกันหน่อยครับพี่น้องความช่วยเหลือต่างๆกำลังดำเนินการไปอย่างไม่หยุดยั้งและอย่างรวดเร็วต่อไปเพื่อทันการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงขอให้รับทราบว่าคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับพี่น้องครับเอารายการตีฆ้องร้องข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยอยู่ในขณะนี้ด้วยครับ